เชิญค่ะ
สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ พวกผมกลุ่มปิโตรเลียมนะครับ วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับปิโตรเลียมนะครับ ปิโตรเลียมนะครับหมายถึงสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ โดยมีธาตุเป็นองค์ประกอบหลักคือคาร์บอนและไฮโดรเจนนะครับ โดยอาจมีธาตุอื่นเช่นกำมะถันออกซิเจนไนโตรเจนปนอยู่ด้วยนะครับ ปิโตรเลียมนะครับเป็นได้ทั้งของแข็งแล้วก็ของเหลวหรือก๊าซนะครับ ปิโตรเลียมนะครับแบ่งตามสถานะในธรรมชาติได้ 2 ชนิดนะครับ คือน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาตินะครับ น้ำมันดิบคือมีสถานะตามธรรมชาติเป็นของเหลว ประกอบด้วยสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดระเหยง่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับ แบ่งเป็น 3 ชนิดคือ 1. น้ำมันดิบพาราฟิน 2. น้ำมันดิบฐานแนฟทีนนะครับ 3. น้ำมันดิบฐานผสมนะครับ ซึ่งน้ำมันดิบทั้ง 3 ชนิดนี้นะครับ เมื่อนำมากลั่นแล้วจะให้ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมในสัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ก๊าซธรรมชาตินะครับจะประกอบด้วยสารไฮโดรคาร์บอนในปริมาณร้อยละ 95 ขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นไนโตรเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ปนอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ มีคุณสมบัติอิ่มตัวและไม่เปลี่ยนแปลงทางเคมีในสภาวะปกตินะครับ ก๊าซธรรมชาติมีองค์ประกอบส่วนใหญ่คือมีเทนซึ่งมีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ ต่อไปจะเป็นบริษัทที่ผลิตปิโตรเลียมนะครับ อย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับ ใหญ่ๆก็จะเป็นบริษัทปตทนะครับ บริษัทปตทนะครับ เป็นบริษัทด้านพลังงานของไทยที่แปรรูปมาจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งมาจากการรวมกิจการพลังงานของรัฐทั้งสององค์กร คือ องค์การเชื้อเพลิงและองค์การก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทยนะครับ ประกอบธุรกิจก๊าซธรรมชาติและน้ำมันปิโตรเลียมครบวงจร และธุรกิจปิโตรเคมีที่เน้นการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลักนะครับ มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจตุจักร กรุงเทพนะครับ ต่อมานะครับคือบริษัทเชฟรอนนะครับ สัมปทานนอกฝั่งของบริษัทเชฟรอนนะครับ มีพื้นที่ 13,271 ตารางกิโลเมตรนะครับ ยอดผลิตปัจจุบันที่บริษัทเชฟรอนผลิตมาปิโตรเลียมนะครับ มีอยู่ 27 แห่ง คือ เอราวัณ บรรพต บรรพตใต้ สตูล ปลาทอง ปลาทองตะวันตกเฉียงใต้ กระพง ปลาแดง ฟูนาน โกมิน จามจุรีเหนือ จักรวาล สุราษฎร์ ปลาหมึก ตราด ยะล ไพลิน ไพลินเหนือ ทานตะวัน เบญจมาศ มะลิวัลย์ ราชพฤกษ์ ลันดา ชบา ยูงทอง ปะการัง และมรกตนะครับ ข้อมูลการจัดหาปิโตรเลียมปี 2556 นะครับ ประเทศไทยมีการจัดหาปิโตรเลียมจากแหล่งปิโตรเลียมทั้งบนบกและในทะเลนะครับ ของเดือนมกราคมถึงเมษายนนะครับ ยอดรวมคือ 3,007,844 บาร์เรลนะครับ ซึ่ง 1 บาร์เรลก็เท่ากับ 159 ลิตรนะครับ การจัดหาปิโตรเลียมจากแหล่งในพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียในเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนของประเทศไทยนะครับ ยอดรวมคือ 228,438 บาร์เรลนะครับ ผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมนะครับ ก็อย่างที่เห็นตามภาพนะครับ จะเปลี่ยนจาก น้ำมันต่างๆนะครับ มาเป็นวัสดุนะครับ เช่นก๊าซเชื้อเพลิงก็จะเปลี่ยนมาเป็นก๊าซบรรจุในกระป๋อง น้ำมันก็จะเอาไว้ใช้สำหรับรถยนต์นะครับ การนำไปใช้นะครับ การใช้พลังงานปิโตรเลียมทางตรง เช่น การนำพลังงานปิโตรเลียมมาใช้กับยานพาหนะ และเครื่องใช้ต่างๆนะครับ มีหลักการที่สำคัญดังนี้คือ เราต้องเลือกใช้เชื้อเพลิงให้ถูกกับกำลังเครื่องยนต์นะครับ หลีกเลี่ยงเชื้อเพลิงที่อาจก่อให้เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็หมั่นบำรุงรักษาเครื่องจักรกลและเครื่องยนต์อยู่เสมอนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุติดไฟหรือกระทำการใดๆที่อาจก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ และการใช้แก๊สหุงต้มควรเลือกถังและหัวเตาที่ได้มาตรฐาน หมั่นตรวจสอบรอยรั่วและปิดวาล์วให้เรียบร้อยหลังจากใช้งานนะครับ พลังงานปิโตรเลียมในการใช้ทางอ้อมนะครับ คือการนำพลังงานปิโตรเลียมมาผลิตกระแสไฟฟ้าครับ เขตสัมปทานของไทยนะครับ ของณสิ้นปี 2554 ประเทศไทยมีสัมปทานปิโตรเลียม 63 ประทานนะครับ ให้สิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมใน 79 แปลงสำรวจ รวมพื้นที่นะครับ 225,893 ตารางกิโลเมตรนะครับ จำแนกเป็นอ่าวไทย 29 สัมปทาน บนบก 33 สัมปทาน แล้วก็ทะเลอันดามัน 1 สัมปทานนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพเขตสัมปทานต่างๆในประเทศไทยนะครับ อันตรายจากปิโตรเลียมนะครับ 1 คือไฟไหม้หรือระเบิดนะครับ แก๊สปิโตรเลียมเหลวนะปิโตรเลียม ขอโทษนะครับ แก๊สปิโตรเลียมเหลวนะครับ สามารถติดไฟได้ง่าย เมื่อมีอากาศผสมในอัตราส่วนที่อยู่ในพิกัดของการระเบิดนะครับ และมีประกายไฟในบางกรณีนะครับ อาจมีการระเบิดขึ้นได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าขาดอากาศหรือไม่มีประกายไฟอย่างใดนะครับ แก๊สปิโตรเลียมเหลวก็จะลุกไหม้ไม่ได้นะครับ แก๊สปิโตรเลียมเหลวไม่เป็นพิษนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดสัมผัส จะเกิดผิวหนังไหม้นะครับ เพราะว่าแก๊สชนิดนี้มีความเย็นสูงนะครับ กลุ่มปิโตรเลียมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมไหมคะ ต่างจากเมื่อวานเยอะไหมคะ ถ้าต่างจากเยอะปรบมือดังๆเลยค่ะ
นี่หมายความว่าเปลี่ยนคนนำเสนอด้วยใช่ไหม ใช่ไหมครับ เปลี่ยนคนนำเสนอด้วย
ยอดเยี่ยมมากนะคะ น้องๆมีใครอยากจะให้ความเห็นหรือพูดอะไรไหมคะ เชิญเลยค่ะ ยกมือเลยค่ะ เดี๋ยวไมค์จะเดินไปหา
เดี๋ยวครับ ชูมือพร้อม
เงียบเลยค่ะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
อย่างนั้นขอคุณครูค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณครูสักท่านหนึ่งค่ะ ช่วยอาสาแสดงความคิดเห็นเลยค่ะ เชิญค่ะ ท่านใดก็ได้ค่ะ ผอ.วิโรจน์เดินไมค์เองเลยนะคะ
ค่ะนะคะ จากที่สังเกตการนำเสนอในวันนี้ นะคะดีขึ้นเหมือนที่นักเรียนว่านะคะ คือการสรุป เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ น้ำเสียง ชัดเจนค่ะ สรุปว่า ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ เชิญกลุ่มต่อไปเลยค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ ใครที่พร้อมก่อนลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นเลยค่ะ